ครับผมก็สวัสดีครับ อากาศยามเช้านะครับผม วันนี้ก็นี่แหละครับ ผมมีลูกพี่ดีมีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ เครื่องยกบ้านเขาผมลูกพี่ทำความสะอาดครับ <laughs> มาตรฐานนะครับ งานตัวใดเขาเนี่ยครับป้าเนี่ย
เกี่ยวเขา เกี่ยวเขาแล้วแนวยกมันเขาต่อ เกี่ยวเขาเสร็จแล้วบัดนี้สิเฮ็ดแนวยกมันต่อบัดนี้
ทางไหนครับผมนี่
ทางอุบล
อุบลราชธานีเนาะครับ
ไปอุบลก่อนแล้วก็สิไอ้อิหยังก็เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ตัวอุบลนี่เป็นตัวใดครับผม
เป็นตัวสี่สิบเจ็ดแรง
เริ่มรับแล้วครับนี่
เริ่มรับแล้วบัดนี้มาเลยบัดนี้
เพราะว่าแนวเกี่ยวเขาปิดหีบแล้ว
ปิดหีบแล้วมาเลยแนวยกมัน
ครับผมได้ไรป๋าปีนี้
โอ้สม
สี่ร้อยกว่าปะ
ก็สมควรแน่อยู่
ครับผม
แต่ว่าบ่ทันไล่บ่รู้ว่าเท่าใดแต่ว่าก็คือว่าสมควรแน่อยู่ปีนี้
ครับครับผมปีนี้รถรถปีนี้รถมีปัญหาเนาะครับ
ใครกว่าปีกายอยู่ ปีนี้รถมีปัญหา
สำหรับแนวยกมันไอ้เป็นของทั้งคอปตาทั้งไอ้
อืมรุ่นใดก็ได้บัดนี้มาเลยบัดนี้คือเกี่ยวข้าวจบแล้ว
ครับผม ปีนี้คือว่ามีแนวโน้มว่าสิเฮ็ดอันไหนเพิ่มอีกครับมีบ่
ก็กำลังคิดอยู่
แต่ว่าที่เนี่ยคือแนวยกมันกับผาเขียวนะครับผาเขียวสร้างมายี่สิบผืน
กันสิ เออ อืม
ก็ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ของไอ้
อุบล
อุบลนะครับผม
อำเภอเหมราช
อำเภอเหมราชนะครับคือว่าเป็นงวดนี้ที่เขาไปวัดยังอีกบ่ครับนี่
วัดหยังผมจำชื่อวัดบ่ได้ว่ะ
ที่ไปเที่ยวมาหันไหม
ไปเที่ยวก็ ก็ดีอยู่งามอยู่
ครับผม
ก็บรรยากาศดี
ครับ
แต่ว่าก็สิไปรอบนี้สิเข้าไปเบิ่งอีกอยู่
สนใจโทรบ่ได้ครับป๋า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยกมันนะครับสเต็ปก็คือว่าชุดเล็กชุดใหญ่ครับชุดเล็กก็อยู่ค่าสามหมื่นกว่าชุดใหญ่ก็อยู่ค่าสี่หมื่นกว่านะครับผม สนใจโทรได้นะครับผมศูนย์เก้าสองหกแปดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งครับช่างนิกรนะครับผม วันนี้ก็เริ่มแนวยกมันเป็นมือแรกครับเล็กเปรี้ยวมือนี้นะครับเล็กครับผมขอบคุณครับผม